ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
เป็นการอวดเบ่งเหยียดหยามทำลาย คู่กรณี มี มายาคติมีอคติ ไม่คู่ควรดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง ได้ไปบรรยาย ดังที่ท่านเป็นข่าว ไม่ประพฤติตน ในจริยธรรมของ การดำรงตนเป็นตุลาการ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เพราะไปยุบพรรคก้าวไกลหรือพรรคอะไร แต่มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติ และการดำรงตนเป็นผู้พิพากษาหรือตุลาการ ซึ่งมีประมวลจริยธรรมที่ชัดเจน เป็นการอวดเบ่งเหยียดหยามทำลาย คู่กรณี มี มายาคติมีอคติ ไม่คู่ควรดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผมในฐานะที่เป็นสสฝ่ายนิติบัญญัติ เห็นว่าการกระทำของท่านคนนี้ หรือจะมีมากกว่านี้ก็ไม่ทราบ เป็นอันตรายต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างยิ่ง ฝ่ายนิติบัญญัติจึงจะต้องตรวจสอบ ว่าพฤติกรรมอย่างนี้ ผู้พิพากษาคนนี้ มีความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่ ผมจึงขออนุญาต สื่อมวลชนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องของอำนาจ ไม่ควรจะไปเยาะเย้ย เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เขาให้เป็นสมณะ เขาให้เป็นพระ แต่เมื่อคุณประพฤติตัวอย่างนี้ แสดงว่าคุณปาราชิกแล้ว เป็นพระสมณะต่อไปไม่ได้ รายละเอียดขอเชิญท่านผู้สื่อข่าวติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้ครับ ในสภา
ท่านเหมือน
แล้วตกลงจะทำยังไงคะพี่
ก็ต่างคนต่างออกความคิดเห็น ทราบว่าก้าวไกลเขาก็จะยื่นเหมือนกัน เพราะประชาชน
อันนี้ได้คุยกับประชาชนบ้างหรือยังครับ
ขั้นตอนยังไงคะ
ก็ก็จะไม่ได้คุยครับ
ว่าจะยื่น
แต่ว่ามัน
ยื่นยื่นถอดหรือว่ายื่นอะไร
ก็ก็แล้วแต่ที่ประชุมจะทำยังไง เพราะมีประมวลจริยธรรมอยู่แล้ว ของตุลาการ เราฝ่ายนิติบัญญัติ เห็นว่าท่าน ท่านก้าวล่วง ในการทำหน้าที่ เพราะท่านมีเก้าคนแค่นั้นนะ ท่านมีเก้าคนเท่านั้นนะครับ เขาให้อยู่สูงแล้ว ท่านอยากอยู่ต่ำ ก็เชิญมาคลุก กับเรา ในฐานะที่เราเป็นสส ไม่ได้คิดว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล เป็นเรื่องศักดิ์ศรีของฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหารเขาแบ่งแยกถ่วงดุลกันอยู่ จึงขออนุญาตที่จะ มาเซิร์ฟข่าวก่อน กลัวไม่มีนักข่าวอยู่ตอนบ่าย
ท่านครับจะใช้โอกาสนี้ร่วมกับพรรคประชาชนในการแก้กฎหมายหรือว่ายื่นเกี่ยวกับเรื่องของศาล
คือคือร่วมอยู่แล้วถ้าเป็นหลักการไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา ผมจะอภิปราย เรื่องหลักการ เรื่องหลักการ
ปลายทางของญัตติด่วนที่เสนอในวันนี้ครับจะ
ก็ได้ยินข่าวว่าอย่างนั้น
ส่งส่งให้อ่ากับ
จะติโดยวาจา โดยวาจา
คือสามารถเสนอส่งให้ปปชไปไต่สวนตรวจสอบจริยธรรม
อันนั้นก็เป็นกระบวนการต่อไป นะครับ คนไหนไม่เหมาะสมปาราชิกแล้วก็อย่าเป็นพระต่อเลย
เบื้องต้นในในในพรรคร่วมในวิปรัฐบาลนี้
ผมผมไม่ได้คุย
ยังไม่ได้
ไม่ได้คุย เพราะผมเป็นอดีตประธานวิป เป็นสสคนหนึ่งอยากแสดงออก เรื่องนี้มันเรื่องสำคัญ ก็เพื่อให้ ศาลรัฐธรรมนูญหรือตุลาการรัฐธรรมนูญได้สำเนียกว่าตัวเองไม่ใช่พระเจ้าหรืออยู่เหนือมนุษย์มนา คือเขาเขาจริยธรรมเขานี่ไปบรรยายไปอะไรไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ดูภาพแล้วมัน หัวเราะเยาะเย้ยอะ ลักษณะทำนองนั้น นะก็เลยว่าพฤติกรรมอย่างนี้ ก็ไม่คู่ควรจะดำรงตำแหน่งนี้ต่อไป
และการที่เราจะตรวจสอบพฤติกรรมของตุลาการแบบนี้ค่ะ เป็นอำนาจของตุลาการทางฝ่ายนิติบัญญัติเองเนี่ยพร้อมที่จะ
ทวงดุล ทวงดุลตรวจสอบ นิติบัญญัติบริหารตุลาการครับผมได้ทำหน้าที่จะทวงดุล แม้บางคนสะกิดว่าเฮ้ยอย่าเสี่ยงนะ ซึ่งซึ่งไม่ใช่ ผมมีคดีความเป็น เป็นเรื่องประจำของผมอยู่แล้ว แต่ก็คงคิดว่าต้องต้องเรียกร้องทั้งฝ่ายตุลาการให้ให้มีสติ ในการทำหน้าที่ของแต่ละฝ่าย นะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันที่สภาครับอุ้ย
ผมก็อดกังวลถึงวุฒิภาวะและสติปัญญาของคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่คอยตัดสินว่าใครจะไม่มีหรือมีจริยธรรมไม่ได้ ยิ่งเห็นได้นะครับว่าผมหงอกไม่ได้แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาแต่อย่างใด ชนผมจุลพงษ์อยู่เกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับ ผมได้ฟังคลิปการบรรยายที่เผยแพร่ ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ที่มีเนื้อหาที่เยาะเย้ยเสียดสีแถมด้วยทวงบุญคุณพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในตอนนี้ ผมก็อดกังวลถึงวุฒิภาวะและสติปัญญาของคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่คอยตัดสินว่าใครจะไม่มีหรือมีจริยธรรมไม่ได้ ยิ่งเห็นได้นะครับว่าผมหงอกไม่ได้แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาแต่อย่างใด ผมในฐานะนักกฎหมายคนหนึ่งขอตั้งคำถามไปยังบรรดาตุลาการทั่วประเทศว่า ท่านฟังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนนี้พูดแล้วท่านคิดเช่นใดครับ บุรพตุลาการหรือตุลาการในอดีตที่เคยสั่งสอนตุลาการมาหลายชั่วคนเคยสั่งสอนตุลาการรุ่นต่อต่อมาให้กล่าวหาเยาะเย้ยเสียดสีหรือทวงบุญคุณ ตัวความในคดีที่ตนเองตัดสินหรือไม่ การที่ตุลาการออกมาพูดเสียดสีหรือทวงบุญคุณตัวความเช่นนี้ จะทำให้สถาบันตุลาการสั่นคลอน จริยธรรมของตุลาการจะถูกตั้งคำถามจากประชาชน และที่สำคัญต้องไม่ลืมว่า ตุลาการหรือศาลได้ทำหน้าที่ตัดสินคดีตัดสินคดีได้กระทำลงภายใต้พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ตุลาการจะคะนองปากเอาคำตัดสินที่ตนตัดสินคนอื่นมาเสียดสีไม่ได้ หรือว่าจะเอาคำตัดสินมาพูดเล่นเสียดสีตัวความนั้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พูด ไม่สนใจว่าการตัดสินคดีทุกคดีได้กระทำลงภายใต้พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์หรือไม่ คนพูดเป็นตุลาการที่ตัดสินคดีแต่ออกมาเยาะเย้ยเสียดสีทวงบุญคุณ ผู้ความนอกเหนือจากเนื้อหาคดีเช่นนี้ มันเหมาะสมที่ยังเป็นตุลาการหรือไม่ ผมไม่กลัวที่จะตั้งคำถามเช่นนี้ครับเพราะคนที่ออกมาเยาะเย้ยเสียดสีพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนในขณะที่พูดคนพูดไม่ได้กำลังทำหน้าที่ ของตุลาการแต่อย่างใด นับวันเราจะเห็นคนบางกลุ่มที่คอยชี้ว่าคนนี้ไม่มีจริยธรรมคนนั้นไม่มีจริยธรรม ได้แสดงความคิดความอ่านออกมาต่อสาธารณะ แทนที่จะทำให้คนนับถือและเชื่อมั่นในสถาบันที่ตนสังกัดกลับทำลายสถาบัน สำคัญของชาติที่ตนสังกัด สุดท้าย ผมขอตั้งคำถามไปยังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกแปดคนจากทั้งหมดเก้าคน ว่าตุลาการอีกแปดคนเห็นด้วยกับการกระทำของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเยาะเย้ยเสียดสีตัวความ ในคดีที่คุณนั่งตัดสินเช่นนี้ด้วยหรือไม่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกล้าพอที่จะตักเตือนจริยธรรมกันเองหรือไม่ หรือระดับจริยธรรมอยู่ในระดับเดียวกัน จึงไม่กล้าตักเตือน ซึ่งจะยิ่งทำให้เห็นความจำเป็นในการแก้ไขกฎหมายเพื่อลดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญหรือยุบศาลนี้ทิ้งไปเสียเลยขอบคุณนะครับ